สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์ นะครับประจำในสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 16 นะครับไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับว่าดวงชะตานะครับลัคนาราศีของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะครับอย่างแรกก็ต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับนะพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้คุณก็จะพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ในช่วงนี้อากาศร้อนก็ต้องดูแลสุขภาพคุณก็อย่าไป เล่นอะไรมากจนเกินไปนะครับเอาพอประมาณก็พอนะด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาวดาวดาวนะครับ แหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยในสัปดาห์นี้ดาวที่จะย้ายก็จะมีดาวพระเกต นะครับแล้วดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีนะครับก็คือเกตก็22 เมษาอังคารก็23ดาวศุกร์27แล้วก็ดาวพฤหัสบดีวันที่30 เมษายนนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะข่าวสารบ้านเมืองโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีพระมีสำนักสงฆ์ มาสวดอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจารย์เข้าใจว่าท่านกำลังสอนดนตรีนะ ไล่เสียงโดเรมีฟาซอลลาซีโดเป็นอย่างนั้นไป นะแหม เราก็มีเชื่อมจิตและนี่ก็มีฟอกจิตโอ้โห ครบเลยประเทศไทยเราไม่ธรรมดานะ ผู้นี่เหนือมนุษย์มนาเนี่ยมีเยอะแยะนะเขาถึงเขียนไว้ข้างขวดอ่ะ ก่อนกินยาต้องเขย่าขวดก่อนนะ ยาจะได้สมบูรณ์แหม ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในดวงชะตาอิทธิพลเนี่ยจากดวงดาวเนี่ยนะครับการงานถือว่าดีนะโอกาสที่ติดขัดมันก็จะเปิดลุล่วงราบรื่นด้วยดีคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนการเงินจะได้เก็บดอกออกผลเก็บผลผลิตต่างๆมีผลกำไรที่ดีส่วนความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับความรักอาจจะดื้อคนรักคุณอาจจะดื้อนู่นนี่นั่น นะครับให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงไว้ด้วยนะครับมีอุปสรรค นะดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนเนี่ยดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพกรรมะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการงานกับชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดนไกลเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน และดาวต่อมาคือดาวอังคารย้ายนะครับวันที่ 23 เมษายน 67 อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพราภะ นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยความเสียหายจะนำโชคลาภมาให้และรวมถึงคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างดีนะครับช่วงนี้คุณอาจจะให้คนรักคู่ครองไปซื้อลอตเตอรี่อะไรมาให้ก็ได้นะของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับต่อมาดาวพระศุกร์เสริฐ นะครับในวันที่ 27 เมษายนเนี่ยนะครับศุกร์นี้เสริฐนะก็เข้าสู่ภพวินาศ นะครับตนุวินาศเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายนะครับไม่ค่อยชอบมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใครของชาวราศีพฤษภนะครับในดวงชะตา นะแล้วก็ความรักไม่ค่อยดีลึกลับซับซ้อน นะแต่ในเรื่องของอริศัตรูเนี่ยก็จะพ่ายแพ้ภัยตัวเองของชาวราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาเพราะดูไทม์ไลน์อิทธิพลจากดวงดาวเนี่ยคุณจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจก็คือวันที่ 19 20นะอยู่19 20 21 22 ถึง 22 เมษายนช่วงนี้ใจเย็นๆนิดนึงซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับในดวงชะตา นะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะต่อมาก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสย้ายมาทับคุณดีอยู่แล้ว ลาภะวิ่งเข้าหาคุณอย่างเต็มที่มีโชคลาภความสำเร็จสุขภาพร่างกายก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็เป็นธรรมดา นะครับตามกายสังขารช่วงนี้ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยจะเจอหมอดีรักษาประสบความสำเร็จ นะถ้าใครจะทำศัลยกรรมไปฉีดโอท็อปไปดึงหนังหน้าไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะถือว่าดีนะครับไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรของชาวราศีพฤษภ นะครับเพราะฉะนั้นการงานดีการเงินดีนะครับความรักก็อาจจะไม่ค่อยแรงใจบ้าง นะในช่วงนี้นะก็ขอให้คุณโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ